แล้วติดตามเหมือนหนังเหมือนละครตอนนั้นจำได้ไหม
อือฮึ
ลัลลาเบล
บ้านบน
เออใช่ตอนนั้นก็คดีดัง
ตอนนั้นปี62
ใช่น่าจะประมาณนั้น 62 63 64
บ้านบางบัวทองจำได้ไหม
ถูกต้อง
ประมาณจำ
ตอน
บ้าน
ได้
นั้นพี่หนุ่มรายการพี่หนุ่มก็เกาะ
ปาร์ตี้บางบัวทอง
อืม
ติดเนาะคดีนี้เกาะติดเลย
ใช่พี่ก็ลงพี่ก็ไปพี่ไปที่บ้านหลังนั้นด้วย
ค่ะ
เรื่องราวตอนนั้นคุณหนุ่มจำได้ว่าเรื่องราวเป็นไง
อ้าวคุณจำไม่ได้เหรอ
ไม่แต่พี่หนุ่มใกล้ชิดกว่
พี่หนุ่ม
แล้วคุณพูด
า
ไม่ย้อน
ซะใหญ่เลย
สีผี
อีกเรื่องหนึ่งนะโอ้โหเป็นเรื่องลัลลาเบลนะเป็นเรื่องแล้วมาคุณจำได้ไหมเรื่องเป็นยังไงอ้าว แล้วคุณจำไม่ได้เหรอ
พี่หนุ่มต้องตามน้ำหน่อยนี่พี่หนุ่มมาเป็นแขกรับ
เดี๋ยวพี่หนุ่มก็ต้องนำเสนอ
ก็ตอบ
เชิญ
นิดนึงเออ
ที่ว่าเราไปสารแหน่คนอื่น
คุณก็นำเสนอคุณผู้ชมก็ไปอ๋อเรื่องตอนนั้นนะก็คือลัลลาเบลเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยคือเขาไปรับงานแล้วก็
เป็น
อ่า
ไปที่บ้าน บางบัวทอง
บางบัวทองอ๋อ
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ดื่มมากแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ไปเจอคนหนึ่งชื่อว่า
อ่าฮะ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นเออ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นเองเนี่ยก็เหมือนแบบให้ดื่มเหล้าคุณก็เล่าไปสิ
เอามึงจะพูดไหมเอาไม่พูดขายของเอามาเอามาอย่าพูดมา
คุณจำไม่ได้เหรอ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือน้ำอุ่นก็พาลัลลาเบลเนี่ยกลับมา
จะพูดไม่พูดอ่ะเล่าไป
คอนโด
ที่คอนโด
อืม
ในสภาพที่ลัลลาเบลเองก็เมา
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยลัลลาเบลก็เสียชีวิตทั้งที่น้ำอุ่นเองเนี่ยก็อยู่กับลัลลาเบลมาตลอด
อ่าทั้งตลอดทั้งคืน
ไม่ทั้งคืนคือช่วงเวลาพักใหญ่เลย
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นว่าน้องเองเนี่ยเริ่มมีอาการที่แบบว่าไม่ค่อยดีก็
ไม่ค่อยดีละ
อืม
โทรศัพท์ไปหากลุ่มเพื่อนที่บ้านบางบัวทอง
ให้มารับตัว
อืม
แล้วปรากฏว่าต้องโทรไปหาเพื่อนกับทางลัลลาเบลด้วย
อ่าฮะ
แล้วบางบัวทองเนี่ย
ให้มารับ
เพื่อนของลัลลาเบลเนี่ยก็ไปที่บ้านบางบัวทองแล้ว
อืม
อืม
ก็พยายามไปซักว่า ลัลลาเบลอยู่ที่ไหนจนกระทั่งได้คำตอบมาแล้วก็มีการติดต่อกับน้ำอุ่นหลังจากนั้นก็คือมาที่คอนโด
อ่าฮะ อืม อืมฮึ
น้ำอุ่นก็ลงมาแล้วก็เหมือนกับงงงะพยายามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาลัลลาเบลเนี่ยมาไว้ที่
อ่าฮะ
ล็อบบี้
ล็อบบี้โซฟา
ล็อบบี้ ในสภาพที่น่าจะเสียชีวิต
ไว้ที่โซฟา
เสียชีวิตแล้ว
แล้ว
ใช่
อืมฮึ
ซึ่งตอนนั้นทุก
หลังจากนั้นก็คือก็เป็นประเด็นในตอนนั้น
ทีนี้
คนติดตามว่าทำไมลัลลาเบลถึงตายถูกต้องไหม
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นหลังจากนั้นศาลก็ตัดสินเนาะพี่หนุ่มได้ตามติดคดีหลังจากนั้นไหมแบบคุย
อืม
คือก็
กับครอบครัวลัลลาเบลไหม
ตามอยู่นะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคดีก็ยังไม่ได้จบนะ
อ๋อยังไม่จบ
อ๋อยังไม่สิ้นสุด
ยังไม่จบ ยังไม่สิ้นสุด
อ่าฮะเพราะว่าต้องสามศาลไง
อืม
แต่แน่นอนว่าลูกสาวเขาอะ
อืม
เราเห็นเคยนำเสนอข่าวทุกคนนำเสนอข่าวมาเลยแต่ตอนจบจริงๆแม่เขาต้องไปขายขนมใช่ไหมเธอแม่ลัลลาเบลฉันจำได้เลยเราที่เรา
ใช่
เพราะ
เคยเอามา
ที่เอามาออกไง
ว่าตามหลักลัลลาเบลเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นะฮะก็ต้องมีค่าเลี้ยงดูลูกด้วยแล้วก็ส่งลูกเรียนด้วย
เออ อืม
นะแม่ก็ต้องมาผันตัวเองมาขายขนมเพื่อส่งลูกของลัลลาเบลนะฮะแต่
ครับ
อืม
พี่หนุ่มก็ได้ช่วยเหลือน้องด้วย
ใช่ฮะก็ คือพี่คิดแบบนี้ คือพี่เองเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพี่อยากคืนอะไรให้ครอบครัวเขาบ้าง
อ่าฮะ
พอดีว่า พี่เองอ่ะเอาเรื่องของลัลลาเบลเนี่ยมาเล่นทุกวันเหมือนเรื่องของแตงโมเนี่ย
อืม
อืม
เราเล่นกันทุกวันเลย
อ่าฮะ
เล่นทุกวันเล่นทุกวันทุกวันทุกวันคือถามเพื่ออะไร
จริง
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเพื่อเรตติ้ง
อืม
อืม
เพราะมันเป็นประเด็นในสังคมเป็นประเด็นใหญ่แล้วคนอยากรู้ว่าคืออะไร
อืมฮึ
อืม
ถูกไหมฮะภาพของลัลลาเบลเนี่ย ถูกฉายวนอยู่ในโทรทัศน์เนี่ยทุกวัน
อืม
พี่ก็นำเสนอในรายการข่าวเที่ยงพี่นำเสนอในโหนกระแส
โดยที่เขาไม่ได้
อ่า
ค่ะ
ก็จะเห็นภาพลัลลาเบลเนี่ยอยู่ในลิฟต์ในสภาพที่เมาคือ คือพี่รู้สึกว่าเรา ได้จากตรงนั้นแล้วอะ
สมมุติว่าได้เรตติ้งของรายการ
เราไม่ว่าจะได้เรตติ้งก็ตามแต่หรือจะได้ข่าวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ไม่อยากเป็นคนที่แบบ เห็นแก่ตัว
อืม
อ่าฮะ
คือเหมือนกับนำเสนอทุกวัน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 แต่เป็นบางเคสนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นเคส
อ่า
ทุกเคส
เดียวนะ
อืม
ไม่ใช่ทุกเคสนะฮะเป็นบางเคสเท่านั้นเองเป็นบางเคส ก็ในมุมของลัลลาเบลพี่ก็รู้สึกว่า พี่ก็มานั่งคิดพี่จะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าพี่ก็มารู้ว่าลัลลาเบลเองเนี่ยเป็นช้างเท้าหน้าเป็นเหมือนเสาหลักของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยครอบครัวก็ลำบาก
อืม
แล้วก็ตัวลูกของลัลลาเบลเนี่ยเขาก็ต้องเรียนหนังสือ
อืมฮึ
แล้วก็ พี่ก็รู้มาว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนแบบเขาก็ต้องจำเป็นต้องจ่ายค่าเทอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเขาเทอมแพงด้วย
อืม
ทีเนี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่อ่ะน่าจะพี่ก็มีลูก พี่รู้สึกว่า แล้วเด็กคนนี้เขาควรจะต้องเรียนต่อไปอ่ะ
อืม
แล้วเราก็แบบเอาเรื่องของแม่เขาเนี่ยมา on air ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยให้ค่าเทอมเขา
อืม
อืม
ดูแลค่าเทอม
ใช่ใช่
ลูกของลัลลาเบล
ใช่ใช่
กี่ปีแล้วพี่หนุ่มฮะ
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
นี่คือจ่ายค่าเทอม
ครับ
ตั้งแต่ปี 62อ่ะ
ให้ลูกของลัลลาเบลต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย
ใช่ครับแต่ว่าพี่ก็ตั้งใจพี่จะจ่ายไปทุกๆปี
อ่าฮะ
จนถึง
พี่จะให้เขาทุกๆปี
อ๋อ
โอ้โหสุดยอดพี่
แล้วพี่ก็จะบอกครอบครัวเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเรียนของ
เออ
ของน้องนะอ่า
น้องเนี่ยของลูกลัลลาเบลเนี่ยของแบมเนี่ย ให้บอกพี่เป็นคนแรกคือให้นึกถึงพี่เป็นคนแรก
อืม
ค่ะ
คือจะไงก็ตามแต่ให้นึกถึงพี่เป็นคนแรก
อืมฮึ
อืม
พี่ยินดีที่แบบว่าจะช่วยแต่ขอให้เป็นเรื่องของการศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมฮึ
อ่ะวันนี้ดาด้า
หืม
เซอร์ไพรส์เหมือนรายการทีวีที่เขาทำกันสิ
เอายังไงมด
ฮะฉันอุตส่าห์เอาเข้ามาวันนี้
อ่ะวันนี้
อ่า
เอาใครมา
ค่ะ
เอาน้อง
นี่ไง
อ่ะวัน
ลูกของลัลลาเบลเธอ
มาฮะวันนี้ฮะ
นี้ครอบครัวของลัลลาเบลอ่ะ
เอามาสร้าง
นี่
มาเจอพี่หนุ่มค่ะ
ภาพให้เธอหน่อย
โอ้โหสวัสดีครับแม่ครับ
ลดความอำมหิตของหนุ่มออกหน่อย เอามาสร้างภาพให้หนุ่มหน่อยแล้ว
โอ้ โอ้โหดูฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับลูก
ลูกง่วงไหมเนี่ยลูกอุตส่าห์มา
แบมแบมไปขอบคุณลุงหนุ่มก่อน
โอ้โห
สวัสดี
ลูก
สวัสดีลุง
ลูก
ไปทำสวยๆก่อนลูก
หนุ่ม
นี่ฮะเซอร์ไพรส์
เร็ว
โอ้ยไม่เดี๋ยวก่อนแล้วหนู
วาไรตี้ทอล์กโชว์ครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่นอนเดี๋ยวลูกเรามาทำไมเขาจะนอนหรือเปล่า สวัสดีครับ
ไม่เพราะคนทั่วไปจะมองว่าหนุ่มเลวหนุ่มอำมหิตหนุ่มชั่ววันนี้หนุ่มแบบเป็นคนดี
อ่า ฮะ นะฮะจะได้ดูว่าน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
มีสาระต่อสังคมเชิญลูก
นะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งลูกนั่งลูก
แม่ดีใจ
นั่ง เรา
นั่ง
ครับ
ร้องไห้เลยแม่ดีใจ
โอ้แม่ร้องไห้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งมาติดต่อ
อ่ะ
นั่งลูกนั่งลูก
ปุ๊บนั่งมาเลย
อ่า
นี
กี่ขวบ
่
นี่
แล้วนี่
6 แล้วค่ะ
นะฮะ
น้องเหรอ
โอ้โหแม่เซอร์ไพรส์เหมือนรายการพี่หนุ่มแหม่มเลยนะฮะ
แม่
โอ้
ปกติขายคอนเฟลกทุกวันนี้ทำคอนเฟลกขายอยู่ไหม
ใช่ ทำค่ะแล้วก็ขายอาหารตามสั่งในหมู่บ้านด้วย
ไงลูก ไงคะลูก
อ่า
หลังจากที่ไม่มีลัลลาเบลแล้วก็คือแม่ต้องมาเป็นเสาหลัก
ใช่ค่ะใช่
โอ้ร้องไห้เลย
ใช่
ครับผม
ไม่ได้เจอคุณหนุ่มนานแค่ไหนแล้ว
โอ้
นานอยู่นะ
นาน
หลายปีแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ช่วงนี้ชีวิตยัง
นานอยู่จ้ะ แม่ก็
ลำบากไหมหรือว่าโอเคขึ้นแล้วครับคุณแม่ครับ
คืออย่ามองว่าลำบากเลยมันต้องทำไงคะ
มันต้องสู้เนาะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเรามีภาระเราก็ต้องทำ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นที่พี่หนุ่มเขาบอกว่าโอเคล่ะเขานำเสนอข่าวลูกสาวแม่
ค่ะค่ะ
เอาหลานลงไปก่อนได้ไหม
เอออ่ะ
เอามีใครมาไหม
มีค่ะมี
มีคน
อ่าไป
อยู่ข้างล่างก่อนนะ
ง่วงแล้วเนี่ย
ไป
ลูกนะไปอยู่ข้าง
อ่
ข้างล่างดีกว่า
ล่างก่อน เพราะว่าพอดีเรื่องนี้พี่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไม่อยาก
ใช่ ค่ะ
ถูก
ให้เด็กฟัง
ฮะ
โอเค
จริงๆแล้ววันที่
ใช่เรื่องแบบนี้นะแม่ยังคิดว่าวันหนึ่งเขาก็โตอ่ะเราจะพูดให้เขาฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้
ครับ
จะไม่อยากพูดอะไร
คือตอนนี้ไม่มีการพูดถึงครับน้องเขายังแบบว่า
หมายถึงว่าอย่างเขาจะคิดว่าแม่เขาอะเสียใช่แต่แม่เขาอยู่บนสวรรค์แต่เราจะไม่ได้พูดว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อา
กับแม่เขา
ค่ะ ค่ะวันที่พี่หนุ่มเขาบอกว่าอะดูแลลูกของลัลลาเบลจ่ายค่าเทอมคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็จะต้องรอให้เขาโต ใช่ แม่ขอบคุณคุณหนุ่มสุดๆเลยเพราะว่าถ้าไม่มีคุณหนุ่มนะนี่พูดเอาจริงๆเลยนะ แบมจะไม่สามารถเรียนตรงนี้ได้
จริงเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรครับแม่ยินดีครับ
จริงๆ จริงๆไม่สามารถเรียนได้จริงๆเพราะ คือตรงเนี้ยอย่างตอนเบลอยู่อะดูมาหลายโรงเรียนเขาถูกใจโรงเรียนนี้
ค่ะ
คือเขาเลือกไว้ให้ลูกสาวเขา
ใช่เขาเลือกให้ลูกสาวเขาจริงๆ
ค่ะ
บอกตรงนี้แบบดีที่สุดสำหรับลูกเขาเรื่องหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนเนี้ย
วันนั้นที่คุณหนุ่มเขาติดต่อว่าเอาละไม่ต้องห่วงเพราะแม่เองก็ตอนนั้นเคยมาสัมภาษณ์ว่าไม่รู้ว่าจะส่งน้องเรียน
เอามาได้ยังไงเนี่ยงง
ใช่ค่ะ
ได้อีกแค่ไหน
ใช่ค่ะใช่
วันที่คุณหนุ่มบอกเอาละ ผมเอาลูกข่าวลูกสาวแม่มาอ่านเยอะผมขอออกค่าเทอมน้องก็จนน้องเขาเรียนจบตอนนั้น
เดี๋ยวผมดูแลเอง
รู้สึกยังไง
ตื่นตันมากเลยคุณหนุ่มจริงๆ ไม่คิดว่า จะมีใครแบบเนี้ย
โอ้โห
จริงๆนะไม่คิดจริงๆเลยว่าจะมีใครแบบคุณหนุ่มเนี่ย
อืม
ที่ยังมีอยู่อะ
โอ้โหไม่เป็นไรแม่
จริงๆเพราะแบบ คืออันนี้มันเป็นภาระของเราแต่คุณหนุ่มยื่นมือมาช่วยไง
อ่า
น้องถึงได้อยู่ตรงนี้ได้
อืม
ซึ่งเวลาใครถามบอกทำไมยายยังให้น้องอยู่ตรงนี้บอกว่าคุณหนุ่มให้ค่าเทอม
อืม
น้องก็เลยอยู่ตรงนี้ได้
อืม
เพราะทุกคนก็เข้าใจเราว่าเฮ้ย เราไม่มีรายได้หรือมีรายได้ก็ไม่สามารถจะส่งค่าเทอมได้แค่แต่ละเดือนแต่ละเดือนผ่านไปมันก็โอเค
อืม
ก็เลยบอกคุณหนุ่มให้ค่าเทอมน้องน้องถึงอยู่ได้ตรงนี้
อืม เห็นบอกน้องมีโรคประจำตัวอยู่ด้วย
ขอบคุณ ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่
เป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นต่อมอะดีนอยด์โต
คือต้องไปหาหมอทุกเดือน
อืม
อืม
ปีหนึ่ง2 ครั้งหมอต้องนัดดูอาการตลอดเริ่มเมื่อวันที่12นี่ก็ไปรามามา
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะหมอนัด ก็ตรวจร่างกายโอเคก็ต่อมก็ยังแบบเล็กลง
อืม
นะคะแต่ว่ายังไม่หายแล้วทีนี้ก็ยังถามคุณหมอต่อว่าแล้วน้องฉีดวัคซีนโควิดของเด็กได้ไหมคุณหมอว่าในเคสถ้าเด็กอื่นๆที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอ่ะคุณหมอแนะนำนะแต่เฉพาะแบมแบมอ่ะคุณหมอไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนของเด็กเลย
อืม ครับ
อืมฮึ
อืม
เดี๋ยวผมใส่หน้ากากให้แม่ดีกว่า
ได้ได้
เดี๋ยวเกิดว่าผมได้รับเชื้ออะไรมาแล้วผมให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่ไปให้น้องผมประกันไว้ก่อน
ก็เลยต้อง
อยากจะบอกอะไรคุณหนุ่มไหมวันนี้คุณมาเจอกับตัวแล้วเนี่ย
ตัวแล้ว ครับ
ขอบคุณแม่ก่อนที่อุตส่าห์พา
แม่แบบ
โอ้ผมขอบคุณมากแล้ว
น้องมา
แม่นะ
เขาไปเอาลากแม่มายังไงเนี่ย
ไม่รู้จะขอบคุณแบบ หลายๆร้อยรอบก็คงไม่พอจริงๆคุณหนุ่ม
ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องขอบคุณผมเลย
จริงๆ
ไม่ต้องขอบคุณผมเลยแม่
เพราะจริงๆแล้วแบบ อย่างที่บอกว่ามันเรื่องของเราเป็นภาระของเราแต่คุณหนุ่มอ่ะยื่นมือเข้ามาตรงนี้ถึงทุกวันนี้น้องถึงได้มีวันนี้ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันเกิดขึ้นยากไง
ไม่เป็นไรครับแม่
กับชีวิตแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแม่ขอบคุณคุณหนุ่มสุดๆเลยจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรครับผม
ใช่
ยินดีผมยินดี
จริงๆคุณหนุ่ม
ผมยินดีครับ
แม่บอกว่าวันหนึ่งก็ยังบอกแบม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 ใครถามบอกได้เลยนะลูกว่าคุณหนุ่มให้ลุงหนุ่มมาให้ค่าเทอมมาแบมแบมเขาเข้าใจ
ค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้เพื่อนของ
อือฮึ
ลัลลาเบลเองก็คอยดูแล
ใช่ก็มีเรียกว่าตอนนี้ชีวิตแบมแบมอ่ะจะมีอยู่4คนที่ดูแลมีคุณ
คอยดูแลตลอด
อา
หนุ่มแล้วก็มีโทนแล้วก็มีเพื่อนเบลอีก2คนอย่างเพื่อนเบลเนี่ยอีกคนหนึ่งก็จะประมาณ
อะฮะ
2-3 เดือนก็จะมาบอกแม่ พาน้องมา ในซุปเปอร์ซื้อของใช้เฉพาะของน้องนะอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
อืม
อือฮึ
ก็เวลามาครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้ 2-3 เดือนเลยในของใช้ของตัวแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยกันตรงนี้แล้วอย่างแม่ค้าขาย
อะฮะ
ก็ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ต้องเจียดมาจ่ายค่าบ้านแล้วลูกสาวคนโตที่มีครอบครัวไป
อืม
อือฮึ
คือเขาก็ดีพอเกิดเรื่องปั๊บ เขาก็ช่วยมาส่วนหนึ่งแต่แม่ก็ต้องเติมเข้าไปค่าบ้านอีกตั้ง
อืม
13,000 เนี่ยคุณหนุ่ม
อ
ครับ
อีกตั้ง
า
อืม
2 ปี
ครับ
อีกเท่าไหร่นะ
2 ปี
เอ้ยไม่ใช่อีกตั้งอีก2 ล้าน
2 ล้าน
อีก 2 ล้านไม่ใช่ 2 ปีอีก2
2 ล้าน
ใช่ 2
ล้าน
2 ล้านแต่วันนี้คุณแม่ดูสดใสกว่าวันนั้น
ล้านอีก2 ล้านน่ะ
ใช
เพราะว่าเราทำใจ
่
กับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่ง ถ้าเราทุกข์อยู่แต่ตรงนั้นน่ะ ร่างกายเราอ่ะน่าจะไม่ยาว
โอเค
อะฮะมันก็ต้อง
น่าจะไม่ยาว
ยังไงก็ต้อง
move on
จริง
แล้วคดีตอนนี้เป็นไงบ้างแม่ไปถึงไหนละ
เป็นไงสุดสิ้นสุดยังครับคุณแม่ครับ
ๆยังเลยค่ะ
ยังนะยัง
คดียังไม่สิ้นสุดแล้วเราก็ต้องรอ
ครับ ผมก็ตามดูอยู่นะแม่
โอ้แม่แบบ ยังไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืม
ดูลุงหนุ่มบ้างหรือเปล่าในทีวีลูก
อะฮะ
ดูบ้างป่ะดู
นี่ชอบไหมชอบไหมชอบลุงหนุ่มไหมชอบไหมลูก
ส่วนใหญ่ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าก็ต้องเอาเขา
ชอบ
ตัวจริงลุงหนุ่มหล่อไหมมาหล่อกว่าในทีวีไหม
นอนแล้ว
เขาเจอแล้วสิ
อ๋อเออ
หล่อกว่านี่
ป้าเหอะเด็กดึกแล้ววันนี้ขอบคุณนะที่ตัดสิน
ขอบคุณนะคะคุณ
คุณ
ใจมาแบบว่า
แม่
หนุ่ม
มาเจอคุณหนุ่ม
ครับ
แม่แบบ
เลย
ถ้ามีอะไรที่ให้แม่เรียกไปทำอย่างเงี้ยอะไรก็ได้นะ แม่ได้เลยจริงๆยังบอกแบมถ้าโตแล้วนะหนูต้องจำนะใครที่มีบุญคุณแต่คนนี้เขาจะโอเคเขาจะรู้เรื่องแบมแบมอ่ะพูดแล้วรู้เรื่องถึงบอกว่า
ไม่เป็นไรแม่ผมยินดีครับ ไม่เป็นไรแม่ ครับ
เบลเสียไปก็จริงนะแต่ที่เขาสิ่งที่เขาทิ้งไว้อะเลี้ยงง่าย
อืม
เข้าใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับแม่ ไม่เป็นไรแม่ยินดีครับแม่ไม่ต้องขอบคุณผมเลยครับ
ยัง ถือว่ายังโอเค
ผมยินดีมากเลย
ไม่ได้เลยหนุ่มจริงๆจะ
นะฮะ
ขอบคุณเป็นพันๆครั้งนะยังช่วยอะไรไม่ได้อะจริงๆมันมากมายมากมายจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยครับแม่ผมยินดีครับ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่
นะแม่นะ
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณ
มากๆที่วัน
นะคะ
แม่นะขอบคุณแม่
นี้มาขอให้
ขอบคุณค่
ด้วยนะครับ
สู้ๆต่อไปแล้วเดี๋ยวเอาขนมมา
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขายในรายการ
อ่
เขาก็
แม่
า
เก่งนะพ่อแม่มา
ทำคอนเฟกมาฝากด้วย
โอเค
ได้ครับแม่ครับ
โอเค
นะฮะ
ขอบคุณครับ
มาให้กินกัน
ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณแม่ด้วย
ครับขอบพระคุณแม่มากๆฮะโอ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับผมอ่ะ
เค
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี